รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันเดียวเที่ยวได้ Trip and Trick
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
บริษัท ดับเบิลยู พี เอ็นเนอร์ยี่ จำกัด มหาชน ผู้จำหน่ายเวิลด์แก๊ส
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการวันเดียวเที่ยวได้
วันเดียวเที่ยวได้ Trip
Trip and Trick
Trick
นี่ต้องขอบอกเลยนะครับว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้เป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดง คุณแม่เนี่ยนะ
อืม
เป็นสาวสวยสุดเซ็กซี่สุดแซ่บเลย
อืมส่วนคุณพ่อค่ะ บอกเลยว่าโอ้โห คือแบบเป็นคนสายเปย์อะ
อุ๊ย
เมียอยากได้อะไร ลูกอยากได้อะไร คือเปย์หมดหน้าตักเลย
โอ้โห
สุดยอดเลยตอนนี้เขารอเราอยู่ที่ร้าน แล้ววันนี้คุณผู้ชมคะจะพาคุณผู้ชม แล้วก็แขกรับเชิญไปฟินฟาร์มสไตล์อังกฤษกันที่นี่เลยนะ Peter Rabbit English Tea Time แล้วก็บรรยากาศเนี่ยเหมือนกับว่าเราอยู่ในนิทานเรื่องกระต่ายดังๆอ่ะ
โอ้ก็เรื่อง Peter Rabbit นั่นเองอ่า
ใช่ ใช่ค่ะ พี่พี่ขา
หืม
อยากให้ถึงเร็วๆอ่ะสับเกียร์ไปเลยค่ะ
โอ้ยนั่นแหละอันตรายเลยหนูเล็กต้องฟังพี่ดีๆเลย ใครที่ชอบเปลี่ยนเกียร์แบบรวดเร็วนะครับ ให้รีบปรับเปลี่ยนความคิดด่วนครับผม เพราะมันจะส่งผลไม่ดีสำหรับการใช้งานในระยะยาวครับ การใช้งานที่ถูกวิธีก็คือ เราควรเหยียบเบรกค้างไว้ ให้รถเนี่ยนะครับหยุดสนิทก่อน แล้วค่อยๆสับเปลี่ยนเกียร์ครับ ไม่ควรสับเปลี่ยนเกียร์แบบรวดเร็ว เราควรจะพักที่ N ก่อน step หนึ่งครับ แล้วค่อยสับไปที่เกียร์ R เช่นเดียวกันนะครับกับการจอดรถ เราควรเบรกให้รถหยุดนิ่งสนิทก่อนครับ แล้วค่อยเข้าเกียร์ P รับรองนะครับว่าจะยืดอายุการใช้งานของระบบเกียร์ได้อย่างยาวนานแน่นอนครับ
วิธีเดินทางมายังร้าน Peter Rabbit English Tea Time นะคะ ง่ายมาก ๆ เลย เพียงขับรถมุ่งหน้ามาที่ถนนพุทธมณฑลสาย สาม แล้วกลับรถค่ะ ให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนอักษะ ขับตรงไปอีก หกร้อย เมตรค่ะ สังเกตซ้ายมือจะเห็นป้ายชื่อร้านนะคะ Peter Rabbit English Tea Time นะคะ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บ นี่เลยครับแขกรับเชิญของเราคุณใหม่และคุณต้น
ครับผม เย้สวัสดีพี่ปิ๊กครับสวัสดีพี่คร
สวัสดีครับ
สวัยมากเลยดูดิ
บ
ทั้งสวยทั้งหล่อแต่งชุดเหมือนกันด้วยอ่ะ
นี่คือชุดให้นมปกติค่ะ ชุดอยู่บ้าน
ใช่ใช่
โอ้โห
คุณแหวกตรงไหนถ้าจะให้เต้านี้เคลียร์ดิ
เออ
อ่ะได้ได้อยากอยาก
ตรงนี้ไงตรงนี้
แหวกตรงนี้เลย
ดูอ่ะ
ที่นี่น่ารักมากเราไปหาคนดูแลที่นี่ไหมไปคุยกับเขาดีกว่าว่าคอนเซ็ปต์ที่ร้านเป็นยังไงไปครับผม
ดีค่ะ ได้เลย
อ่า
ที่มาที่ไปของร้านนี้คือทำไมถึงมาเปิดแบบนี้ครับ
ทางเจ้าของนะคะ คือมีเขาเรียกอะไรแรงบันดาลใจมาจากนิทานนะคะเรื่อง
แรงบันดาลใจใช่ไหม
Peter Rabbit
ครับผม
ค่ะก็เลยทำฟาร์มคาเฟ่สไตล์นี้ออกมา
อืม
อืมร้านนี้คือมีกี่โซนนะคะพี่
ก็มีโซน indoor กับ outdoor ค่ะ
อืมซึ่งจริงๆแล้วร้านนี้มีหลายสาขาเรารู้มาตอนนี้มีทั้งหมดหกสาขา
ค่ะ
เฮ้ยจริงป่ะ
และทุกที่ก็คือจะเกี่ยวกับนิทานหมดเลย
อ๋อเหรอ
เหรอ
ใช่
ใช่ค่ะ
เราเคยไปถ่ายมาเทปหนึ่งจะเป็นที่ Red Riding Hood
อ๋อ
อ่าอันนั้นก็คือหนูน้อยหมวกแดง
หนูน้อยหมวกแดงใช่ค่ะ
อะไรอย่างนี้
อ๋อ เออเออ
ก็เรียกว่าเหมือนมี
ค่ะ
story ในร้านเพื่อแบบว่าแชะแล้วก็แบบแชร์กันอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ ครับผม
แล้วพอมาร้านนี้นะเขาบอกว่ามีกิจกรรมคือกิจกรรมอะไรนะพลาดไม่ได้
อืม
คือมีกิจกรรมก็คือให้ให้เด็กๆมาให้อาหารน้องไก่น้องกระต่ายห่านอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อันนี้อะไรอ่ะ
นี่ไก่อะไรอ่ะ
อันนี้ไก่อะไรพี่
พันธุ์เขาเรียกพันธุ์ซิลกี้อะค่ะ
อันนั้นอันนั้นคือกระต่ายพันธุ์อะไรพี่
แล้วก็จะมีน้องกระต่าย
ใจแอนป่ะ
พันห้าค่ะพันห้า
อ่า
ตัวเขาจะใหญ่นิดนึงส่วนมากเขาจะอยู่ในโพรงอะค่ะ
อืม
แต่หนูว่ากิจกรรมนี้นะคะเอ่อเด็กเล็กๆต้องชอบแน่ๆเพราะว่าเดี๋ยวพี่ยุ้ยเนี่ยจะสอนการให้อาหารกระต่ายด้วยเหรอคะ
น่าจะชอบใช่
เหรอ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาเพิ่งคลอดลูกได้สองประมาณสองอาทิตย์อะค่ะ
เฮ้ยจริงว่า
อ๋อเหรอ
ใช่ มีสี่ตัว
แล้วอันเนี้ยตัวเล็กๆอย่างเงี้ยเขากินอาหารหรือกินนมแม่คะ
ก็คือเราเราจะใช้เป็นนมแพะอะค่ะ มันทำให้เขาเอ่อย่อยง่ายอะค่ะ
และคุณสมบัติก็คือใกล้นมของแม่เขาด้วยอย่างเงี้ย
ใช
ใช่เหมือน
เหรอครับ
่ใช่ค่ะ
คนอ่ะคนก็กินนมแพะได้
เออคนกินนมแพะเนาะ
อ่า
อืม
ก็คือตอนนี้ก็จะให้น้องทานนมอันนี้ไปก่อน
น่ารักอ่ะ อ๋อจากปี
จับล็อกไว้ไม่งั้นเขาจะดิ้น
อ๋อแล้วไงต่อพี่แล้วก็หยอดได้เลยเหรอ
อย่างเงี้ยแล้วก็คือใช่ค่ะ เอาเอาไซลิง
น่ารักอ่ะ
ให้ทีละนิดเหรอ
เออ
กินเก่งช่วงนี้กำลังกินเก่ง
อยากเลี้ยงเลยอ่ะ
เฮ้ย
ระวังตกนะพี่
แต่ขนเขานิ่มมากอ่ะ
ใช่
อุ้ยอุ้ย
เออ
ต้องต้องใช่ปล่อยปล่อยเบาๆอะค่ะ
ปล่อยเบาๆ
ไหน
เมื่อกี้ยังไม่ทันไอ้นี่เลยอะค่ะ
สะดุ้งสะดุ้งเขาจะต้องชิมก่อน
เขาเป็นไรอะ
ใส่ลงไปเลยใส่ลงไปเลย
<laughs> ได้เห็นไหมคะเขาจะกิน
นี่
อย่าเยอะพี่พี่
เบา
กลัว
นั่นแหละเขาจับเองแล้วอ่ะ
ๆ
เออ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 
อุ้ยอุ้ย
ครับพี่ผมได้ยินมาว่ากระต่ายเนี่ยเขาจะกลัวเสียงดังแล้วบางทีเสีย
ประมาณ
ขี้ตกใจ
ชีวิตวันที่ฟ้าผ่าจริงป่ะ
ใช่ใช่มีส่วนบางทีก็อ่ามีส่วนนะคะ เพราะว่าบางทีถ้าเกิดเสียงดัง ๆ หรือว่าถ้าเขาเข้ากับใครไม่ได้เนี่ยเขาจะเข้ามุมแล้วก็ตัวเขาจะสั่น
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่น่ารักน่ารักที่สามารถมาทำได้ที่นี่เลยที่ Peter Rabbit English Tea Time เปิดวันไหนบ้างครับคุณยุ้ยครับ
เปิดทุกวันค่ะแปดโมงครึ่งถึงทุ่มครึ่งค่ะ
คุณผู้ชมสามารถเข้าไปลุ้นรางวัลได้เลยนะครับที่เพจ Facebook วันเดียวเที่ยวได้ครับ
ช่วงหน้าคุณผู้ชมคะเรามาฟัง moment ความน่ารักแล้วก็ประสบการณ์ของคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะคะว่าเขาเนี่ยต้องเปลี่ยนตัวเองแล้วก็ปรับตัวแค่ไหนนะคะช่วงหน้าค่ะ
อยากรู้ว่าพ่อแม่มือใหม่ต้องเปลี่ยนตัวเองแค่ไหน
ติดตามกันให้ดีนะครับ
โอ้ยอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับต้องดื่มน้ำกระเจี๊ยบเย็นๆสักแก้วจะได้ชื่นใจครับ ขอบอกเลยนะครับว่าขั้นตอนการทำน้ำกระเจี๊ยบเนี่ยไม่ยากเลยครับเพียงแค่เตรียมตัวกระเจี๊ยบนะครับแล้วก็น้ำเปล่าจากนั้นนะครับตั้งไฟต้มน้ำให้เดือดเทตัวกระเจี๊ยบลงไปใช้เวลาต้มประมาณสักสิบนาทีครับแล้วพักไว้ให้เย็นแล้วค่อยเทลงใส่เหยือกครับในการหุงต้มแต่ละครั้งนะครับเราควรใช้แก๊สหุงต้มที่เป็นพลังงานสะอาดครับคุณภาพสูงอย่าง World Gas ถังนี้ครับเพราะมั่นใจได้เลยนะครับว่าปลอดภัยให้ความร้อนที่สม่ำเสมอและยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยครับ วันเดียวเที่ยวได้ Trip and Trick วันเดียวเที่ยวได้ Trip and Trick
สนับสนุนโดยน้ำจิ้มไก่และน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอมแบบหลอด
ช่วงนี้ต้องพูดเลยว่าการที่เวลาคนมักจะมาถามเนี่ยถ้าไม่มีลูกเหมือนพวกเราจะไม่สามารถอธิบายได้หรอกว่าความสุข
ครับ
กับการมีลูกมันมากมายขนาดไหน
เออจริง
ค่ะ
อืม
เป็นยังไงบ้าง
สำหรับใหม่คือเขาเรียกว่าทดแทนสิ่งที่ใหม่ขาดคือถ้าหากว่าคนได้ตามชีวิตใหม่อยู่แล้วอ่ะจะจะพอทราบอยู่แล้วว่าใหม่เนี่ยไม่เคยเห็นหน้าคุณแม่ตั้งแต่ตอนที่ใหม่อายุประมาณสามเดือนจนตอนนี้อายุจะสี่สิบอยู่แล้วอะค่ะเราก็รู้สึกว่าเราขาดขาดขาดคำว่าแม่ขาดคำว่าความรักความรักความรักเงี้ยมาตลอด
อืม อืม
จนตอนนี้ตัวเองมีลูกแล้วเรารู้สึกว่าเขามาเติมเต็มทำให้เรารู้จักคำว่าแม่รู้จักคำว่ารักอบอุ่นใส่ใจผูกพัน
อืมแล้วอาจารย์ต้นเหรอครับ
อืม อืม
เมื่อก่อนเนี้ยต้นจะเบรนทั้งหมดเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยให้กับงานแล้วก็มากับภรรยาแต่พอมีแต่งงานแล้วก็งานก็เหลือหกสิบแล้วพอมีลูกเนี่ยมันต้องถอยหลังกลับไปเสาร์อาทิตย์ถ้าไม่จำเป็นจริงๆยังไม่ทำงานเลยพี่
อืม อืม
ต้องอยู่กับเขานะให้เวลาเขา
ใช่
เวลามันผ่านไปเร็วมาก
พี่ใหม่ อืม
อืม
แป๊บเดียวเขาโตแล้วเขาอยากอยู่กับ
ใช่ใช่
ใช่
เพื่อนแล้วอ่ะเหมาะมากสำหรับวันนี้ครับจะมาล้วงชีวิตของพ่อแม่มือใหม่ต้องเปลี่ยนตัวเองแค่ไหนไป
ใช่
ค่ะ
หาคำตอบในช่วงนี้เลยกับช่วงจริงหรือไม่จริง
จริงหรือไม่จริงคุณแม่ยุค ห้าจี ไม่มีหัวโบราณเลี้ยงลูกได้ด้วย Google App จริงหรือไม่จริง จริง
พอเราไม่มีแม่เราก็จะไม่รู้เรื่องเลย
อืม
เราก็จะไม่มีผู้หญิงคนหนึ่งที่คอยให้เราถามเราก็จะไม่มีแม่คอยให้คำตอบว่าต้องเลี้ยงลูกเราต้องทำยังไงลูกไม่สบายต้องเป็นยังไงต้องอาบน้ำยังไงไม่รู้อะไรเลยจนสุดท้ายแล้วว่าค่ะเราอะคิดว่าเออเรามีแบบแอปพลิเคชันต่างๆเป็นแม่เราก็แล้วกันเราคิดแบบนี้เลยนะเราไม่ได้มาเพิ่งเปิดแอปตอนที่เราคลอดลูกของใหม่เปิดแอปเปิดอินเทอร์เน็ตต่างๆตั้งแต่ตอนที่ก่อนอยากจะมีลูก
อ๋อ เปิดเปิดตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ใช่เขาศึกษาก่อนที่จะตั้งครรภ์ประมาณแบบเกือบปีนะพี่มิกเขาจะรู้เลยว่าอาการของเขาเป็นแบบเนี้ยหมายถึงอะไร
ใช่ค่ะ ต้องกินอะไรไม่ให้กินอะไร
ต้องกินอะไรไม่ให้กินอะไร
ต้นครับ
ครับผม
มีลูกแล้วเปลี่ยนไปไม่ใส่ใจและห่วงเมียเท่าเดิมจริงหรือไม่จริง
จริง คือตอนเนี้ยเราเขวเหมือนกันพี่เพราะว่าบางบางจังหวะนะ
เฮ้ย จริงเหรอ
เรารู้สึกแอบห่วงลูก
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยจะห่วงเขามากเลยอะใส่เขาสุดเลยร้อย
เออ
แต่พอมีลูกแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย
ถอยออกหมดเลยเหรอ
ไม่ได้ถอยออกแต่ว่าเราแบ่งไปส่วนหนึ่งคือจะบอกว่าเปลี่ยนไปไหมไม่ได้เปลี่ยนไปแต่ต้องแบ่งบางบางบางเวลาให้กับเขาเพราะว่าเรารู้ว่าหน้าที่ของแม่หนักจริง
ใหม่อยากจะบอกว่าเขาเนี่ยเหมือนแบบ
เขาเขาเขาจะบอกว่าต้นเหมือนผู้หญิง
sensitive
<laughs> เขาเหมือนผู้ชาย
คืออย่างนี้คือพารานอยเยอะไปหน่อยวิตกกังวลวิตกจริตเยอะไปเช่นแบบไอะอย่างสมมติอย่างสมมติอาบน้ำ
ใช่ใช่ อาบน้ำเออ
อ่า
อาบน้ำอย่างเงี้ย
เนี่ยเห็นชัดเลย
การที่อาบน้ำทารกมันยากอยู่แล้วแล้วทีเนี้ยมันเป็นหน้าที่ของแม่ที่เราจะต้องทำครั้งแรกๆเนี่ยเขาแบบมาดูอะแล้วเขาทำใจไม่ได้เขาก็จะร้องโอ๊ย
อ๋อ
จนเรารู้สึกแบบเดี๋ยวก่อนเราตกใจไปด้วยอะจนแบบอยู่เฉยๆแบบหนักสุดยังมีอีกเช่นอย่างสมมติพอเราจะแบบหอมลูกเช็ดปากมันก็ยังโอเค
อ่า
เพื่อความสะอาดอะ คนนี้นี่นอกจากเช็ดปากบ้วนปากอะแปรงฟันไม่เท่าไหร่มีอยู่วันหนึ่งยิงฟันดิอะยิงดิ
ตรวจ
พริกติดฟันเดี๋ยวลูกร้อนไปแปรงใหม่คือเรารู้สึกแบบเยอะ
อาจารย์ต้นครับ
ครับผมพี่มิก
เป็นพ่อคนแล้วคึกอยากเปย์เมียอยากได้อะไรพี่พร้อมจัดให้เต็มจริงหรือไม่จริง
ยิงผมจะมีแค่แม่กับเมียและยาย
อืม
อืม
ที่ผมจะให้ให้ทั้งหมดที่ผมมีได้เลย
อืม
ผมก็จัดหนักเลยอยากได้อะไรเอาเลยถ้าสมมติผมมีเงินในบัญชียกตัวอย่างนะพี่นะผมมีในบัญชีสามบาทผมให้เมียได้เลยสามบาท
อืม
อืม
ผมไม่ต้องมีติดกระเป๋าเลยก็ได้
แล้วแลมโบนี่ของใคร
ของเมียชื่อเมีย
ใช่เหรอ ยังไม่เคยนั่งเป็นบุญตูดเลยเนี่ย
ข้อต่อไปค่ะแม่เฮิร์ตหนักมากเพราะรับสภาพสุดโทรมหลังคลอดไม่ได้จริงหรือไม่จริง
คือตอนที่เราท้องเนี่ยคนยังไม่รู้ว่าเราท้อง
อืม
แล้วก็เราก็เป็นสิวเยอะเป็นฝ้าเยอะเป็นอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันเห่อมาที่หน้าของเราหมดเลยอ่ะจนแบบไปไหนมีแต่คนแบบมองหน้าไม่มีคนมองตาเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่มั่นใจในตัวเองไปเลย
เยอะมาก อืม
จนแบบรู้สึกว่าอืมฉันท้องแล้วฉันผิดด้วยเหรอทำไมทุกคนต้องมองเราแบบนี้
เพื่อครอบครัวพ่อต้องทำงานเหมือนร้อนเงินจ้างกี่หลักก็พร้อมรับจริงหรือไม่จริง
จริงครับผม
อืม
คือถ้ามันได้เงินเข้าบ้านผมเอาหมดเลย
อืม
เพราะผมไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวผมบ้างถ้าผมไม่อยู่แล้วลูกกับเมียต้องสบายคือเราเคยลำบากหนักมากเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยเราเป็นเด็กนักเรียนที่มี ชุดนักเรียนชุดเดียวแล้วก็กางเกงนักเรียนตูดขาดเราได้รับเงินทุนจากในหลวงรัชกาลที่เก้า ห้าร้อยบาทแล้วเขาก็ลูบหัวเราแล้วก็บอกว่าถ้ามีโอกาสให้เป็นคนดีแล้วเราก็รู้สึกว่าตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเราก็ปฏิญาณกับตัวเองว่าเราจะทำงานสุจริตทุกวิถีทางให้ครอบครัวและลูกเมียสบาย
อืม
เมียหลวง สองพันยี่สิบเอ็ด ต้องประกาศจุดยืนให้ชัดสามีรักคือของสงวนจริงหรือไม่จริง
นี่
นี
ผมก็หล่อด้วยไงพี่หนูเล็ก
่
เดี๋ยวก่อนแถวบ้านเรียกว่าหึงไม่ดูหน้าผัว
ผมก็เอาจริงเลย
คือดูหน้าผัวด้วยว่าหน้าหึงหรือเปล่า อะไรก็ตามที่เป็นของของเราเป็นแฟนเราอะเราก็ควรที่จะต้องห่วงและหึงถ้าหากว่าเราไม่ห่วงไม่หึงแสดงว่าเราไม่รัก
อืม
พี่ตอบ
ต้นครับ
จ้ะ
สลัดคราบมาเฟียวินาทีนี้ต้องมีชีวิตรอดกลับไปหาลูกเมียเท่านั้นจริงหรือไม่จริง
จริง
คืออะไร
เพราะ
คราบมาเฟีย
เมื่อก่อนนี้เป็นคนที่ใจร้อนมากแล้วก็พร้อมบวกตลอดเวลาปัจจุบันนี้เรารู้สึกว่า คนใจร้อนขึ้นพี่มิกแล้วเราก็ไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา เพราะว่าเรารู้สึกว่าแลกไปแล้วไม่คุ้ม
อืม
ลูกน่ารัก เมียก็สวยตูดใหญ่ตายไปโอ้โหมีผัวใหม่แน่นอน
คุณแม่ค่ะ
ค่ะ
สัญญากับตัวเองชีวิตนี้ต้องเติมเต็มให้น้องชินะแบบสุดใจ จริงหรือไม่จริง
จริงค่ะ เพราะว่าเราเคยขาดแม่เราจะต้องให้ลูกเนี่ยไม่ขาดแม่ ถ้าหากว่าทำงานเสร็จต้องรีบกลับไปดูแลเขาอยู่กับเขาให้มากที่สุด
อืม
แล้วก็ไม่จ้างพี่เลี้ยงไม่จ้างแม่บ้านทำเองทุกอย่างคือ
เขาอยากรับรู้ว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ ผ้าเนี่ยใส่เครื่องได้ แต่เราไม่อยากใส่เครื่องแต่เราอยากใส่ใจ
นี่
คือคิดว่าจะปั๊มลูกคนที่สองเลยไหมคะ
อยากมีอีกสองคนเลย
ใช่
ดีมากมีเลยสนุก
แล้วก็อยากมีให้เร็วเลย
จริงๆแล้วคือเหนื่อยทั้งคู่นะแต่เคยอยากจะสลับหน้าที่กันบ้างไหม
ค่ะ จริง ๆ เคยคิดเหมือนกันว่าอยากให้เขาอะรับรู้ว่าเฮ้ยมันมันไม่ใช่แค่แบบ การ
อาบน้ำ
อุ้มการกอดการอาบน้ำการใส่เสื้อผ้าอย่างเดียวมันเหมือนกับต้องดูรายละเอียดต่างๆ อยากให้เขารู้ว่าเราก็เหนื่อยนะ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็เหนื่อยไม่แพ้จากเรา
อืม
เราเราต้องมองทั้งสองฝั่งค่ะว่าต่างคนต่างเหนื่อยแหละไม่มีใครมานั่งแข่งกันว่าคนนี้เหนื่อยกว่าใคร
อืม
แล้วเวลาแบบเราทำการเหนื่อยๆเจอปัญหานอกบ้านเข้ามาเรามาให้กำลังใจกันยังไง
ใหม่ไม่ค่อยให้กำลังใจ
ใหม่เป็นคนไม่ค่อยพูดพี่ไม่พูดเลยนะ
เออไม่บอกรักไม่บอกคิดถึง ไม่เคยให้กำลังใจ
แต่แล้วแล้วรักแล้วคิดถึงเขาไหม
ก็คิดถึงก็รัก
แล้วทำไมไม่พูด
แต่คำว่ารักจากคำพูดอะมันไม่สำคัญเท่ากับรักจากข้างใน
ถ้าวันไหนที่เหนื่อยๆผมกลับมาผมจะจูบเท้าลูกชายกับเจ็บจูบขาภรรยา
อืม
อืม
จูบเท้าภรรยาก่อนไปทำงานแค่นี้ผมโอเคแล้ว
คือเขาจะเป็นสายหวาน เขาจะเป็นสายแบบมุ้งมิ้งตะมุตะมิผู้
ใช่
เออ
หญิงไงของเราเราจะแบบเฮ้ย
เป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ที่เลี้ยงลูกด้วยตัวเองจริงๆเลย
ครับ
น่ารักมากๆนะคะแต่ว่าตอนนี้น่าจะเริ่มหิวไหม
โอ้ยนิดนึงเนี่ยไก่เดินไปเดินมานี่อยากกินไก่
เฮ้ย
โอ้ยใจเย็นค่ะทางร้านก็เตรียมเมนูอร่อยๆไว้ค่ะ
หิวมากแล้วป่ะ
ทั้งเที่ยวและท้องก็จะคอแห้งค่ะท้องร้องเลยนะคะบอกเลยแต่ว่าวันนี้พี่ยุ้ยใจดีมากๆค่ะจัดอาหารไว้หน้าตาดีทั้งนั้นเลยมีอะไรบ้างคะพี่
สปาเกตตี้หม่าล่านะคะ
อุ้ย
อืม
fish and chips ค่ะ
โอ้
แล้วก็ยำรวมมิตร
ยำรวมมิตร
นี่และ
แล้วก็ไก่ตะกร้าค่ะ
ไก่ตะกร้า
อันนี้น้ำจิ้มอะไรคะเนี่ย
น้ำจิ้มแม่ประนอมค่ะ
ที่นี่ใช้น้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอมเอ้าถ้าใช้น้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอมนะครับเราก็มีเป็น
ใช่ค่ะ
gift set นะครับผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอมตำนานความอร่อยคู่ครัวไทยมอบให้กับทางร้านด้ว
ขอบคุณค่ะ
นี
ย
ขอบคุณค่ะ
่
นี่เห็นไหมมีทั้ง
ตัวนี้นะคะนี่
ค่ะ
น้ำจิ้มไก่แบบไม่มีน้ำตาลและอันนี้ครับน้ำจิ้มไก่แบบหลอดบีบง่ายไม่จำเป็นต้องใช้ถ้วยให้เปลือง
อืม พกพาสะดวกด้วย
พกพาสะดวกเดินทางต่างประเทศสบาย
ใช่ค่ะ
อ่
ค่ะ
มอบให้
ข
า
เลย
อบคุณค่ะ
ครับผมงั้นเราขออนุญาตชิม
ได้ค่ะ
อันดับแรกเฟรนช์ฟรายจิ้มน้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอม
ชิ้น ชิ้นใหญ่มาก จิ้มน้ำจิ้มไก่ก็ได้เหรอ
ลองดิ ไม่เคยใช่ไหม
จริงเหรอคะ
อร่อยมากจบเลยนี่เห็นไหม
อืม อุ้ย
อืม
อุ้ยเข้ากันเลยอ่ะ
ก็เข้าไง
โอ้โหลูกเหลือแต่กระดูกเลยอ่ะ
อยากจะ
อืม
ดื่มตาม
อืมหอมแบบว่าเครื่องเทศมาก
คือเมนูทุกเมนูของทางร้านนะคะ สามารถทานได้ทุกวัยนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือเด็กเรามี หลาย ๆ เมนูให้เลือกอะค่ะ
อร่อยทุกเมนูเลยนะคะ confirm เลยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณยุ้ยมากๆเลยนะคะขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ะ และช่วงหน้าคุณผู้ชมขาห้ามพลาดเลยค่ะ เราจะพาไปล้วงเคล็ดลับคุณแม่ลูกอ่อนทำยังไงก่อนท้องเนี่ยก่อนคลอดเนี่ยแบบโอ้โหหน้าพังมาก แต่ตอนนี้สวยมากค่ะ
รู้สึกว่าเออเหมือนได้มาผ่อนคลายเพราะว่าเราเลี้ยงลูกเยอะแล้วก็อาจจะมีบางครั้งภาวะที่เครียดกับลูกอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้ก็รู้สึกว่า
ครับ ได้ออกมาข้างนอกเนาะ
เหมือนเหมือนมาจูจีกันเล็กน้อย
ได้มาให้นมกระต่ายแล้วก็ได้ได้รับรู้ถึงสัตว์อีกหนึ่งประเภทที่เป็นสัตว์เลือดอุ่นเหมือนกันที่ต้องการนมเหมือนกันก็รู้สึกว่าทำให้เราใจเย็นขึ้นได้เห็นอะไรมากขึ้นทุกๆชีวิตบนโลกใบนี้มีค่าครับ
วันเดียวเที่ยวได้ Trip and Trick วันเดียวเที่ยวได้ Trip and Trick
เจอพี่ใหม่เนี่ยคือถ้าไม่ถามก็ไม่ได้เลย เพราะว่าหนูเนี่ยเป็นแฟนคลับลูกเขาอยู่
ครับ
หนูดูในไอจีตลอดเลย ก่อนท้องหน้าพังมากคุณแม่ พอหลังคลอดปุ๊บก็หน้าพัง แต่ว่าวันนี้ค่ะ ผ่านไปไม่แบบไม่เท่าไหร่เองอะ
อืม
ทำไมถึงเป๊ะปังขนาดนี้
ก็ตกใจตัวเองเหมือนกันแต่ต้องบอกก่อนเลยว่าวันนี้ถ้าหากว่าคุณผู้ชมฟังอยู่นะแล้วมีปัญหาเหมือนใหม่คือคุณนอนน้อยนอนวันละแค่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงและที่สำคัญคือเป็นคุณแม่ที่มีลูกแล้วและอีกอย่างหนึ่งคือทำงานเยอะทำงานหนักเหล่านี้จะทำให้หน้าคุณโทรมคุณฟังดีๆค่ะใหม่เคยมีปัญหาแบบนี้คุณผู้ชมใบหน้าของใหม่นี่คือแบบแห้งกร้าน
เนี่ยหนักเลยพี่มิกจริง
อย่างที่พี่ฮาเลยตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าไม่มีน้ำไม่มีนวลอันนี้ยังไม่เท่าไหร่แต่สิ่งที่ใหม่ค่อนข้างเครียดคือใหม่เนี่ยวัยจะสี่สิบแล้ว
แห้งมาก อ๋อ
จะสี่สิบนี่คือริ้วรอยมาหมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นแบบหน้าผากใต้ตาหรือว่าร่องแก้มซึ่งมันไม่ได้มีแค่ริ้วเดียวมันมาประมาณ สามสี่ ริ้วจนทำให้เรารู้สึกว่าไม่กล้าที่จะยิ้มอ่ะพี่มิกจริงอีกอย่างหนึ่งคือที่ใหม่กลัวก็คือบริเวณโหนกแก้มซ้ายขวาของใหม่เนี่ยมันจะมีพวกฝ้ากระจุดด่างดำที่มาจากแสงแดดอะค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่มั่นใจแล้ว
อืม
ค่ะ
แต่ว่าโชคดีค่ะโชคดีตรงที่ว่าได้ไปเจอพี่เอชุติมาต้องบอกเลยว่าแต่ก่อนเนี่ยค่ะเจอพี่เอนะพี่เอเนี่ยคือวัยทองอ่ะปัญหาเป็นอยู่แล้วล่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องริ้วรอยต่างๆตีนการ่องแก้มต่างๆมีหมดแต่ดูล่าสุดแกเนี่ยหน้าเนี่ยแลดูเนียนดูแบบเรียบเนียนใสมากซึ่งในรูปเนี้ยคนวัยอายุห้าสิบห้าแล้วนะแต่ว่าดูดีได้ขนาดเนี้ยสุดท้ายแล้วพี่เอเลยบอกว่าใหม่ใหม่ฟังแม่นะใหม่เอากระปุกเนี้ยไปใช้เลยชื่อว่า
อืม อืม
minus twenty ครีมรกแกะลดเลือนริ้วรอย
อืม
จะบอกว่าใหม่เปิดกระปุกเปิดใจเลยค่ะสิ่งที่ใหม่ได้กับตัวเอง happy มากคือหน้าที่ใหม่แบบแห้งๆก้านๆสักๆมันแลดูฉ่ำน้ำมันแลดูแบบว่าชุ่มชื้นและไอ้สิ่งที่ใหม่แบบว่ากังวลสุดๆด้วยวัยสี่สิบเรื่องริ้วรอยอะค่ะตรงหน้าผากใต้ตาร่องแก้มมันแลดูตีนกาเนี่ยตื้นขึ้นมันแลดูแบบว่าจางลงและไอ้ตรงโหนกแก้มต่างๆอะค่ะที่มันมีแบบพวกจุดด่างดำหรือว่าฝ้ากระที่มาจากแสงแดดอะค่ะมันแลดูแบบผิวสว่างขึ้นนี่คือสิ่งที่ได้กับตัวใหม่และเป็นผลลัพธ์ที่ทำให้เรารู้สึกโอเค
จุด อืม
และใหม่อยากจะบอกว่าตัว Minus Twenty นะคะมีสารสกัดจากทองคำแล้วก็รกแกะไม่มีกลิ่นไม่มีสีแล้วก็ไม่มีสารประหลอดไม่มีสเตียรอยด์ด้วยแล้วลองมาดูที่หน้าของใหม่นี่คือหน้าของคนที่วัยจะสี่สิบหน้าของคนที่นอนวันละ
อืม
สามสี่ ชั่วโมงหน้าของคนที่ทำงานหนักถ้าครีมมันดีแบบนี้นะกี่หมื่นใหม่ยินดีจ่ายแต่วันนี้ ใหม่จะไม่ให้คุณจ่ายหลักหมื่น ใหม่ให้คุณจ่ายเพียงแค่หลักพันเท่านั้น โทรมาเลยค่ะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะวันนี้นะคะ minus ยี่สิบ ค่ะ หนึ่งกระปุก สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ห้าสิบ สายแรกซื้อ หนึ่ง แถมไปเลย สอง กระปุก และและโอ้โห
โอ้
แล้วใช่ไหมเอาเป็นว่าใหม่แถมสเปรย์แอลกอฮอล์ไปให้อีก หนึ่ง ชิ้นเลยละกัน
อุ้ย
นี่ไง
สเปรย์สวยด้วยอ่ะ
สี่แล้ว
สี่เดี๋ยวอย่างนี้นี่ใบนี้แถมให้เขาไปด้วยเลย
อืม
อะไรกระเป๋า
กระเป๋าด้วยแหละให้เลยให้ไปเลย
ห้าสิบสายแรกนะ ซื้อ หนึ่ง แถม สอง กระปุกแถมสเปรย์แอลกอฮอล์ไป
อืม
หนึ่ง ชิ้น และแถมกระเป๋าใบหรูแบบเนี้ยห้าชิ้นนี้เนี่ยนะคะ
กระเป๋าอีกด้วย
ให้ ห้าสิบ สายแรก
ห้าสิบ
เอ
เท่านั้น
สายแรก
อ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือว่าจะ add ไลน์มาได้ที่ at sign minus twenty คุณจ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น จริงๆแล้วราคาหมื่นกว่าบาทนะ
อืม
ไม่ใช่แค่ใหม่คนเดียว มีพี่ๆในวงการบันเทิงอีกเยอะมาก อย่างเช่นนี่เลย พี่เอิร์กคมพรค่ะ คนนี้ค่ะ พี่แอนซีเรียมโอ้โห
ไอ
ต้องบอกเลยว่าเป็นนางเอกตลอดกาลนะ น่ารัก น่าใสมากนะ อีกคนนึงคุณพ่อลูกหนึ่ง พี่อ่านภูวนาถ
นี่
พี่อ่านภูวนาถนี่ผิวหน้าเนี่ยผู้หญิงยังอายนะ
ใช่ค่ะผิวก็ดีมากอ่ะ
ผิวดีมาก
เมื่อกี้นี้ให้ไปเท่าไหร่
ห้าสิบสาย
ห้าสิบสายทำไม
สายเปย์
เอาว่าไปเกทับไปเลย
โอ้โห มาสายเปย์มา
เราจะให้เพิ่มห้าร้อยสายนี่เลย
งั้นย้ำว่าบนโต๊ะนี้นะคุณผู้ชมค่ะสิ่งที่คุณเห็นอยู่แบบนี้สี่ชิ้นกับกระเป๋าหนึ่งใบแบบนี้ทั้งหมดห้าชิ้นนี้นะ
ครับ
จ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ตอนนี้ให้ ห้าร้อย สายสุดท้าย แต่ต้องโทรมาที่หมายเลข หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือว่าจะ add ไลน์ก็ได้ที่ minus twenty สำหรับรายการนี้เท่านั้นส่งฟรีเก็บเงินปลายทางจองสิทธิ์
โอ้
อืม
ก่อนก็ได้ ถ้าหากว่ายังไม่มีตังค์หรือว่าเงินเดือนไม่ออกจองก่อน
นี่
จองไว้ก่อน
ก็ได้
ใช่
หน้าไม่ปังคุณคุณต้องลองอันนี้ช่วยได้แน่นอน
ต้องลองเปิดใจ
ใครใครบอกผมไม่ลอง
<laughs> ลองเราลองหมดแล้ว
อย่าบน
รีบโทรมารีบโทรมา
เห็นพี่เป็นพี่ไหมเห็นพี่เป็นพี่ไหมไปไปคุยกันต่อ
โอ้โห
หน้าไม่ปังนะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะคะหน้าไม่ปังหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดค่ะ
หนูอยากให้พี่ช่วยแบบให้กำลังใจคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ที่ต้องปรับตัวในการเลี้ยงลูกที่เขารู้สึกเหนื่อยแล้วก็รู้สึกท้ออ่ะ
เราอย่าไปท้อแล้วเราก็อย่าใช้คำว่าเหนื่อย
อืม
เพราะถ้าหากว่าเราเราเลี้ยงลูกแล้วเราใช้คำว่าเหนื่อยลูกจะสัมผัสได้ลูกจะรับรู้แต่พลังบวกดีๆ feel ดีๆที่แม่ให้ความรักถ้าหากว่าเราไปใส่อารมณ์เสียหรือว่าไปใส่สิ่งที่มีกับลูกลูกจะจดจำเพราะฉะนั้นเราอยากให้ลูกเป็นแบบไหนเราก็ต้องเป็นแบบนั้น
นี่เรียกว่าเป็นคุณแม่ที่เลี้ยงลูกเองแถมรับงานเยอะด้วยนี่ก็คุณพ่อที่สู้งานเรียกว่าทำงานทุกวัน
ค่ะ
ครับ
อืม
อยากจะขอบคุณหรือให้กำลังใจอะไรซึ่งกันและกันไหม
ถ้าสำหรับผมผมขอบคุณใหม่ที่ใหม่ดูแลลูกดีมากๆแล้วก็ดูแลที่บ้านดีมากๆก็วันนี้ยังคงให้คำมั่นสัญญาเหมือนเดิมว่าหลังจากนี้ต่อไปก็จะดูแลด้วยลมหายใจและก็หัวใจที่ต้นมี
อืม
ขอบคุณนะครับ
จริงๆแล้วก็คือก็รักเขาแล้วค่ะแล้วก็ขอบคุณที่แบบว่าหาเงินทุกบาททุกสตางค์ให้กับบ้านแต่ว่าย้ำคำเดิมว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ต้องการเงิน ต้องการความสุขมากกว่า เพราะฉะนั้นให้ทำงานน้อยๆ แล้วก็ไม่ต้องเครียดจะได้มีชีวิตที่อยู่ด้วยกันยาวๆตลอดไป
นี่
เอาละวันนี้ก็ได้สนุกสนานกับคู่นี้ไปต้องขอขอบคุณทั้งใหม่และต้นมากๆนะครับ
ครับขอบคุณพี่บิ๊กครับขอบคุณพี่หนูเล็กครับ
ครับผมและต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราครับ Isuzu แล้วก็สถานที่สวยๆแห่งนี้เลยครับ Peter Rabbit English Tea Time นะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่การถ่ายทำในวันนี้ครับ
สามารถดูรายการเราย้อนหลังได้ทาง YouTube ช่อง Anne Channel นะคะ แล้วกลับมาพบกับพวกเราได้ทุกวันอาทิตย์ทางช่อง สาม กับรายการ
วันเดียวเที่ยวได้ Trip and Trick วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
วันเดียวเที่ยวได้ Trip and Trick สวัสดีค่ะ